สวัสดีครับ ผมกบนาครับผม หลังจากที่ได้ออกครับ กลับมาพ้อกันเหมือนเดิมครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยครับ เลขเข้า3ตัวครับ แต่ว่ามันไปออกย้อนหลัง ผมเนี่ยครับ บอกตามตรงครับ ผมเนี่ย กลั้นน้ำตาบ่อยู่เลยครับ กลั้นน้ำตาบ่อยู่เลย แทบจะร้องไห้ แทบจะฮ้องไห้ ถ้าถามว่าผมถืกบ่ ผมต้องบอกไว้ก่อนครับว่า ผมก็ถูกอยู่ครับ เพราะว่าเลขมันก็มี 503 เนาะ แต่ว่ามันเป็นเลขเก่า หลายๆคนครับ ก็คงเห็นว่ามันเป็นเลขตัวเดิมคือ 503 เยอะมาก คลิปเลข 503 มีทั้งหมด 16 เจ้า 16 คลิปครับ แต่ว่ามันไม่ตรงงวด แต่ว่าผมบอกตั้งแต่มื้อแรกครับ ตั้งแต่เลขต่องวด ผมบอกว่า หรือว่ามันสิมาเลขตัวเก่าบ่ พอมันหลายพอปานนี้ สุดท้ายครับ มันมาเลขตัวเดิมจริงๆครับ คือ 503 งวดก่อนครับ มีแต่คนฝันได้ 503 16 เจ้า อันนี้คือ 3 ตัวไหน ไอ้ที่ว่า 903 403 203 มันก็เยอะ แต่ว่าผมเอาแค่ 503 ที่ว่าเป็นเลข 3 ตัวคือ 16 เจ้า แต่ว่าเลขมันออก 504 แล้วก็มางวดเมื่อกี้ครับ เลขมันมาออก 503 ตรงเป๊ะ ผมนี่เลขออกมานี่ผมนั่งอึ้งเลยครับ ผมนั่งอึ้งแบบ โอ้ โอ้ยเนาะ แบบนั่งกุมขมับเลยครับ ถ้าถามว่าถูกไหม มันก็ถูกอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ เพราะว่าเลขมันออกย้อนหลังครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงครับ ผมหาแนวทางเกี่ยวกับตัวเลข 3 ตัวมาให้ แต่ว่าเลขมันกลับออกย้อนหลัง แทบจะทุกเจ้าเลยครับ อันนี้คือไม่ใช่ว่าผมเพิ่งพูดนะ คือผมพูดมาแทบจะทุกคลิปเลยครับว่าเลขทางของผมเนี่ยที่ว่าได้มาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเลข 3 ตัว วงเล็บครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเลข 3 ตัว แต่มันไม่ตรงงวด หลายๆคนครับที่ว่าดูคลิปเนี่ยจะฮู้เลยว่าคลิปของผมเนี่ยเอามาเล่าให้ทุกคนเบิ่งเนี่ย ถ้าหากว่ามันมาตรงงวด มันก็จะมาตรง แต่ถ้ามันไม่มาตรงงวดครับ มันก็จะออกย้อนหลังสักหนึ่งงวด แล้วคนที่ว่าเพิ่นฝันเนี่ย เพิ่นก็จะซื้อเลขตัวเก่านั่นแหละครับ ผมคิดว่าหลายๆคนครับ ที่ว่าฝันได้เลข 503 งวดเมื่อกี้ ผมคิดว่าหลายๆคนน่ะ น่าจะตามเลขตัวเดิม และก็น่าจะถูกเลขประมาณหนึ่งอยู่ ส่วนตัวผม ผมก็เหมือนที่ว่าครับ ผมก็ถูกอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ก็ <coughs> ได้ประมาณหนึ่งครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ว่ามักซื้อเลข 3 ตัวอยู่แล้ว แล้วก็มักซื้อเลขตัวเก่าอยู่แล้ว ประมาณนั้นครับ แต่ว่าเลขต่องวดของผมเนาะ เลขต่องวดของผมคือ 951 เนาะ มันบ่มาครับ 951 6651 มันบ่มา มื้อนี้ครับ ผมขออนุญาตบอกเลขต่องวดของกบนา เห็นบ่ครับ คือเลขครับส่วนใหญ่คือมันจะออกเลขตามหลัง มื้อนี้ครับ ผมบอกได้คำเดียวครับว่าผมจะซื้อเลขตัวเดิม นั่นคือเลข ตัวเก่าเนี่ยแหละ แต่ว่าผมจะกลับสลับเลขไหนเมื่อกี้ครับ ผมให้เลขต่องวด 1 กรกฎาคม 67 ผมให้ 951 แต่วันนี้ครับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ผมจะให้เลขต่องวดของผมครับ คือเลข 591 591 นี่คือเลขต่องวดของผมครับ 591 ผมก็ยังมักเลขตัวเก่าของผมอยู่แหละเพราะว่าผมเคยบอก 593 เนาะมันออกตรงๆเลยงวดนี้ผมก็เลยอยากจะ เอาเลขที่ว่ามันใกล้เคียงกัน 593 ออกแล้วงวดนี้อาจจะออก 591 ก็ได้ เนาะ แต่อย่าลืมครับอาจจะเป็น 561 ก็ได้ ตัวเดียวไม่เดียวคือ 591 ครับ เลขต่องวดของผมหรือกบนา หลายคนอาจจะมองว่าเอา503มาจากไสแล้วกบนากบนาคือถือ เลขต่องวดของผมมัน 591 ครับเนาะมันไม่ถูก แต่ว่าผมให้ต่องวดคืองวดนี้คือ 591นั่นแหละ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ว่ามักซื้อเลข 3 ตัวอยู่แล้ว ผมก็ซื้อของแต่ละคนอยู่แล้ว แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนที่ว่าชอบเลขที่ว่าแต่ละคนทักมาบอกให้ซื้อ ดังนั้นครับ ผมเป็นคนที่ว่าชอบซื้อเลข 3 ตัว แล้วก็มักซื้อเลขย้อนหลังเหมือนกัน นั่นคือที่ไปที่มาของ 503 ครับ งวด 504 ยอมรับว่าไม่ถูกครับ 31 กับบ่ถูก แต่ว่างวดนี้ครับยอมรับว่าถูก 503 อาจจะได้นิดๆหน่อยๆครับ พอยิ้มซื่อๆอาจจะมีบางคนครับ อาจจะถูกบ้าง แต่ว่าอาจจะมีบางคนอาจจะบ่ถูกเนาะเสียดายครับ ก็ต้องกราบขออภัยจริงๆครับ มันเลขมันข้ามงวดนิดเดียวครับ ก็ถ้าถามว่าเลข 503 มีไหม มันก็บ่มีหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่าเนาะ เป็นเลขตัวเดิม แต่ว่า 89 เนี่ยก็พอมีอยู่บ้าง แต่ว่าผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า เลขความฝันของแต่ละคนครับ ที่ว่าเพิ่นเคยฝันได้แล้วเพิ่นก็ตามเลขตัวเก่าละงวดวันที่16นี่ครับ เดี๋ยวผมจะตามคนที่ว่าเคยฝันแม่นเนาะแต่หากว่าทุกคนยังอยากฟังเกี่ยวกับตัวเลขของคนที่ว่าเพิ่นเคยฝันได้ตรงๆ ผมก็จะตามให้เหมือนเดิมครับ เอาไว้เปรียบเทียบ เอาไว้เป็นแนวทางครับ เพื่อเอาไว้เปรียบเทียบกับของคนนั้นคนนี้ก็ได้กัน แต่ว่าผม ข้อมูลสืบผมนะ ผมคิดว่าตัวเลขที่ว่าผมเอามาเล่าเนี่ย มันมีโอกาสที่จะมาเลข3ตัว ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเหมือนกันไหน เห็นบ่ครับ ขนาด 503 ครับ มีทั้งหมด 16 เจ้า 16 คลิป มันยังออก 503 ตัวเดิมเลย เห็นบ่มันก็ประมาณนั้นครับ แต่ว่าผมไม่สามารถการันตีได้ครับว่ามันจะมาตรงงวดหรือจะมาใกล้เคียงผมกับผมครับ แค่มันเป็นเลขส่วนตัวที่ว่า ผมชอบ ก็ต้องขออภัยอีกรอบนึงครับถ้าหากว่าบางคนอาจจะไม่ดีเนาะผมเนี่ยพยายามพูดเต็มที่แล้วครับ เต็มที่แหละเพราะว่าโทรศัพท์ครับโทรศัพท์ผมเนี่ยที่ว่าผมอัดอยู่ครับ มันหล่นครับ แล้วก็มันเจอ ฟ้าผ่าบริเวณใกล้เคียงครับ แล้วก็เฮ็ดให้โทรศัพท์ผมมันรวน นะครับ เสียงมันก็เลย เบาๆลงหน่อยนึงครับ มื้อนี้ครับ ผมก็บ่มีคลิปเอาให้ทุกคนได้เบิ่งย้อนหลังดอก เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเก่า แต่ถ้าออกงวดเมื่อกี้นะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยถูกกันทั้งประเทศเลยเด้ ถูกกันเยอะมาก แต่ก็เสียดายครับ เสียดายสุดๆ เสียดายจริงๆครับ ผมก็บ่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงออกเลขไปแปลกๆ ผมก็คิดว่า หรือเลขลับวงใน คนวงในก็มาเบิ่งคลิปนี่บ่ หรือว่าจั่งใดนะครับเนาะ แต่ว่าเหมือนที่ว่าครับ ผมก็ยังมีความโชคดีก็ตรงที่ว่า แต่ละคนครับที่ว่าเข้ามาดูคลิปแล้วเพิ่นฝันดี เพิ่นได้เลขดี เพิ่นก็ทักเอามาเล่าให้ฟังซี้นะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณหลายๆครับ ที่ว่าเอาตัวเลขมาให้ทุกคนได้พิจารณาไว้เป็นแนวทาง รวมทั้งผมด้วย <coughs> มื้อนี้ครับ หลังจากที่เลขออกก็มาบอกว่ามันบ่เข้า แต่ก็มาบอกเลขต่องวด แต่ว่าผมบอกก่อนครับว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เข้าเยอะมาก และก็ผมจะตามนะครับเนาะ ผมจะตามให้ทุกคนได้ดูเอาไว้เปรียบเทียบอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ก็ดีใจครับ ดีใจเหมือนกันที่ว่า ดีใจเรื่องหยัง ดีใจถืกเลขบ่ มันก็บ่ปานใดครับ ทุกคนคิดว่าผมซื้อหลายบ่เท่านั้นล่ะ ผมซื้อหลายบ่ 503 ผมซื้อ 503 งวดก่อนนะครับ ผมบอกเลยว่าผมซื้อเยอะเหมือนกันนะ ซื้อเยอะอย่างมากเลยแหละ เพราะว่าปู่จำลองลาวก็บอกให้ผมซื้อหลายเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ปู่จำลองครับ เลข 503 เนี่ยเยอะมาก 503 เนี่ยแบบตรงๆเนี่ยเยอะมากจริงๆครับ จนบ่สามารถแบบบอกได้เลยว่ามีของไผบ้าง เดี๋ยวผมจะตามให้เหมือนเดิมครับ เอาเป็นว่าครับ มื้อนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆครับ ที่ว่าเลขไม่ตรงงวด ก็อย่างน้อยครับ เลข โอ้ย ตัวเก่าอีกแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตามความฝันของทุกคนให้ทุกคนได้พิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม